สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนะ วันนี้นะครับเราจะมาหาตัวละครลับในเกม Anime defenders โดยใช้ 120,000 เพชรกันนะครับ 120,000 เพชร อุ้ย มันมาอีกแล้วสีลุงอุ้ยขยันมาเว้ย มันมาอีกแล้วสีลุงโอ้โหดีใจมากเลยครับโอ้โหดีใจจังเลย ตัวลุงหรือตัว secret นะมองไม่ทัน โอ้โห ฟอง
คำเตือนคลิปนี้อาจมีภาพเสียงและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชน ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 200 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองและทิ้งสมองก่อนการรับชม
ดูดีว่า 120,000 เพชรเนี่ยมันจะได้สักตัวไหมท่านผู้ชม ถ้าดวงดีหน่อยเนี่ยก็ขอสัก2ตัวนะครับอันนี้คือหวังยังต่ำเลยนะหวังสูงก็ขอสัก5ตัวนะครับ ไป ไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะนะครับก็ไปกันเลย นะครับอันนี้ผมขายตัวละครมาแล้วรีเจน ไปเลย ปืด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  ปืด ปืด หมด ขอ secret สักตัวในดีเฮ้อะนะยังไม่เคยได้เลยนะผู้ชมไม่อยากไปซื้อ นะครับ อ๋อแล้วก็มีท่านผู้ชมถามนะครับว่าเพชรหาจากไหนนะครับ หาจากด่าน story นะครับแล้วก็ลงพวก dungeon อะไรพวกนี้นะครับพวก challenge นะครับ แล้วก็ไต่หออุ๊ย mythic มา mythic มาแล้วดีใจไหมไม่ดีใจท่านผู้ชม นะครับแล้วก็ส่วนว่าทำไมเพชรผมมันเยอะนะครับ ผมก็ไปซื้อมาจากพ่อค้าเหมือนเดิมนะครับ โอ้โห นี่ผมสุ่มแบบไม่ได้คิดอะไรเลยนะตอนเนี้ย นะครับ สุ่มแบบ ไม่ได้คิดอะไรเลยคิดว่าแบบจะให้ secret มันออกมาให้ได้ครับตอนเนี้ย 120,000 เพชร อุ้ย มันมาอีกแล้วสีลุงอุ้ยขยันมาเว้ย อุ้ย ไอทีอย่างนี้ขยันมาท่านผู้ชมเว้ยงงมากเลยอะ ปกติไม่ได้หวังอะไรกับสีลุงมากนะครับ แบบผมสุ่มทุกครั้งเนี่ยการันตีทุกรอบนะครับ แต่ทำไมครั้งนี้มันลุงมาออกบ่อยจังเลยมาอีกแล้ว อุ้ยแปลกประหลาดอะ อุ้ย อย่างน้อยถ้าเกิดมันจะลุงบ่อยอย่างเงี้ยขอใช้นี่ได้ปะนะให้ได้ยิ้มหน่อย ให้ได้ยิ้มมุมปากหน่อยท่านผู้ชม ไม่ใช่ใช้นี่ตัวแบบพันนั้นนะแบบตัวฟ้าไม่เอาดินะ เฮ้ย เริ่มชักจะท้อแล้วนะ ถึงจะสุ่มไปแค่ 20,000 ก็เหอะ แต่มันก็เยอะมากเกินไปหรือเปล่า เฮ้ย ตอนนี้ผมอาจจะได้ นัตสึเต็มคลังอะอะไรประมาณนั้นอะ
Derp. Derp. Bruh. Bruh.
ตัวลุงหรือตัว Secret นะมองไม่ทัน โอ้โห สองตัว โอ้ คุณดีใจไหมเนี่ย โอ้ มีติดสองตัว ไม่ใช่นี่สักตัว คุณดีใจไหม สีแดงอยู่ไหนโอ้ย มันนานนะ 0.1% น่ะ สุ่มเป็นร้อยแล้วนะ ไม่ได้สุ่มนิดเดียวนะ เป็นร้อยเลยนะพี่ นี่จะล่อไป 40,000 เม็ดนะ สุ่มจนเงินพุ่งพล่านนะท่านผู้ชม ไม่ได้สักทีนะ ตัว Secret ตัวลึกลับอะไรเนี่ย มันลึกลับเกินอ่ะ นี่ก็เกินไป 120,000 เพชรเลยนะ จะไม่ออกสักตัวจริงเหรอ หือจะ 50,000 เพชรแล้ว นี่ล่อไป 45,000 แล้วนะ 45,000 แล้วนะ การอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรท่านผู้ชม อาการที่สุ่มแล้วไม่ออกเนี่ย นะ ทุกคนเรียกว่าอาการนี้เรียกว่าอาการอะไรดี เฉลยท่านผู้ชม อาการเกลือท่านผู้ชมอันนี้มาทั้งมหาสมุทร แอตแลนติส โอ้ย เหลือนิดเดียวแล้วเหลือ 68,000 แล้วนี่จะถึงครึ่งทางแล้วยังไม่ออกเลยเหรอ ต้องมีบุญบารมีขนาดไหนถึงจะได้มันมา ใครก็ได้ช่วยตอบฉันที มันมาอีกแล้วสี่ลุงโอ้โหดีใจมากเลยค่ะโอ้ดีใจจังเลย ไม่ใช้หนี้ให้หน่อยหรอ อุ้ยมันเหลือแค่ 59,800 แล้ว อุ้ยมีออกมาเลยออกมาแต่เนี่ย เดี๋ยวมัน 54,000 แล้ว อย่าบอกนะว่าจุดจบ มันจะจบไม่สวยนะ คลิปนี้เราจะไม่ได้ happy ending งั้นหรอ Happy ending เหลือ 53,000 แล้ว Secret อยู่ไหน มาเถอะ ถามจริงๆเหอะท่านผู้ชม ว่าไอ้ตู้เนี่ยมันรีแล้วมันยังเป็นนัตสึอยู่อีกเนี่ยคือใจคอคือเกมมันจะให้นัตสึผมตลอดเลยใช่ไหม งงมากเลยเผื่อ bug อ่ะกดเข้าไปดูอ่ะนัตสึไม่หายเลย เหลือ 40,000 เพชรแล้ว ขนาดตู้รีแล้วยังเจอนัตสึอยู่เลย ตายแน่เลย ฮะ น้ำพุแห่งความเกลือ ฉันขอให้ฉันได้ ตัวลึกลับ secret หายากสักตัวหนึ่งเถอะนะ ได้โปรด ได้โปรด มันได้ยากขนาดนั้นเลยอ่ะ นี่ล่อไปเกือบจะหมดตัวแล้ว มานัตสึก็นัตสึ นะและนัตสึที่ออกมาแต่ละตัวเนี่ยคือมันไม่ใช่นี่เลยอะไม่งดงามไม่ส่องแสงไม่อะไรเลยสักอย่างหนึ่งอะ เฮ้ยนัตสึคุง จะทำอย่างนี้เกินไปหรือเปล่าจะรู้ไหมว่าการที่ทำอย่างเงี้ย ทำให้ฉันใจแตกสลายหามุงมากแค่ไหน มันมากเกินไป โอ้ยลุงมาอีกแล้ว ชายนี่ไหม ชายนี่ไหมโอ้โห 34,000 เม็ด แล้วนะ ตอนนี้เหลือแค่ 34,000 เม็ด เหลือ 33,800 เม็ด100 เม็ดคืออะไร100 เม็ดแล้วนะครับ มันเหลือน้อยลงทุกทีทุกทีแล้ว มันเหลือน้อยลงทุกทีทุกทีแล้ว ถ้าอยู่ดีๆเนี่ยนะครับท่านผู้ชมคลิปเนี้ยมันถูกตัดจบไปเนี่ยไม่ต้องแปลกใจนะครับ คือเจ้าของคลิปเนี่ย เพ่นแล้วนะครับ <laughs> ไม่อยู่แล้วนะฮะคือไปแล้วนะครับไปเลยอ่ะแบบ สุ่มจบแล้วไปเลยอ่ะ นะครับประมาณนั้น ก็บอกไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สำหรับคลิปนี้อะไรยังไม่จบ 18,000 เม็ด ลุงมาอีกแล้ว ขอเป็นชายนี่ ชายนี่ เหลือ 15,000 เม็ดแล้วนะ ใจคอนี่คือจะไม่ให้จริงๆใช่ไหม เฮ้ยอย่าทำอะไรกันเลยอย่าทำอะไรกันขนาดนี้เลย ร้องไห้งอแง อย่าทำกันขนาดนี้เลยได้ไหมอ่ะ นี่สินะเขาถึงได้บอกอะ ว่าคนที่ไม่ใช่อ่ะพยายามเท่าไหร่เขาก็ไม่เอา เป็นอย่างนี้เองสินะ ไม่มีความหวังแล้วตอนนี้ มีแต่สมองที่เลื่อนลอยไป ของคนคนหนึ่งที่กำลังนั่งกดกาชาไปเรื่อยๆ ตอนนี้ เหลือ 2,700 เม็ดแล้ว เหลือ 2,000 เม็ดถ้วนแล้ว เหลือ 1,700 เม็ดถ้วนแล้ว เหลือ 1,200 เม็ดแล้ว ไม่เหลืออะไรแล้ว